สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ mix นะครับของ Soundbest นะครับแปด Channel นะครับ เป็นอ่า mix Soundbest นะครับอ่าแปด อ่า M นะครับ จี พี นะครับ แปด เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เข้ามานะครับอ่าหนึ่งตัวนะครับ สินค้าของวันนี้นะครับ ใส่โทรศัพท์ประมาณนั้นในเครื่องนึงในในกระเป๋ามั้ง นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นนะครับแปด Channel นะครับ อ่าก็จะมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ แล้วก็บลูทูธในตัวนะครับ แล้วก็สามารถเล่น ยู เอส บี ได้นะครับมาเอฟเฟกต์ก็ สิบหก Channel นะครับ อ่าเครื่องยังสวยๆนะครับกล่องครบนะครับกล่องครบนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งนะครับ เดี๋ยวนอนก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ นะครับ ผมไม่อยากตั้งนะครับ ผมมาตั้งนะครับ ก็นี่ครับตัวนะครับ การใช้งานนะครับ ตัวนะครับก็จะเป็นรูปร่างนะครับ ก็จะไม่เรียบนะครับ ข้างบนมันจะมีอ่า วางได้นะครับ ก็จะเป็นทรงสวยนะครับนี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่า ทรงนะครับทรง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 นะครับ อืม กล่องครบนะครับ คู่มือครบนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแปด Channel นะครับขออนุญาตตั้งนะครับ จะจะได้รีวิวได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นไฟ phantom นะครับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สัญญาณออกนะครับหรือจะเป็น jack phone ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธนะครับของ channel นี้นะครับเบสกลางแหลมนะครับ ของ channel สีเหลืองนะครับอ่าตัวนี้สีฟ้านะครับจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับอ่า นี่เป็น main หลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นของเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์ก็มีอยู่ทั้งหมดอยู่ สิบหก โปรแกรมนะครับ อยู่ สิบหก โปรแกรมนะครับ นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม นะครับ เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตัวนี้ก็ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ แปด Channel นะครับ อ่า ก็ โทรเข้ามาสอบถามได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ สินค้ามือสองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ของก็ยังกิ๊บๆอยู่นะครับท่านไหนที่ต้องการนะครับว่าจะไปรับงานต่างๆนะครับว่าจะเป็นอ่าอิเล็กโทรนก็ได้นะครับอิเล็กโทรนก็หนึ่ง สอง สามนะครับไมค์โคร้องที่เหลือก็ เป็นดนตรีไปนะครับคาราโอเกะนะครับ ฟังในบ้านนะครับ เสียงดีนะครับของ Soundbest นะครับ อ่าแจมก็ตรงที่ว่าพิเศษก็จะเป็นบลูทูธนะครับอ่าแล้วก็เอฟเฟกต์นะครับ นี่ครับบลูทูธนะครับเล่น ยู เอส บี ได้นะครับ บลูทูธด้วยนะครับเอฟเฟกก็มีทั้งหมด สิบหก โปรแกรมนะครับ อ่าตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ ผ่านมาก็อย่าลืมแวบเข้ามาชมได้นะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ น้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ เป็นไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเบสนะครับ กลางแหลมนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวฟ้าๆนะครับ สีเขียวนะครับ จะเป็นอ่าออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับของเอฟเฟกนะครับ สีเหลืองนะครับเป็น balance นะครับ ซ้ายขวานะครับ แต่ถ้าเราพูดมาก็ต้องตัดตัวนี้ลงไปนะครับ ตัดเบสนะครับ ตัดเบสนะครับ ตัดความถี่ลงไปนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีเอฟเฟกต์หวานๆนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ เจ็ดแปด นะครับ ตัวนี้ balance ไว้หมดนะครับ ไม่ได้ผ่านอะไรนะครับ อ่า ฟังเสียง high นะครับ นะครับ เบสนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้งานปกตินะครับ ไม่มีข้อแคกนะครับ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ อ่า สินค้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยามดึกๆนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับผม ครับ ตัวนี้นะครับ สัญญาณเข้าไม่ได้เร่งเยอะนะครับ ปิดไปเลยนะครับ ผมมาดันตัวนี้ขึ้นนะครับ แต่ถ้าดันสุดแล้วสัญญาณยังไม่เยอะแล้วก็ค่อยๆหมุนตัวนี้ขึ้นไปนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ แล้วก็ ครับแต่ละ channel นะครับ มาดูหนึ่งสองนะครับ อ่า ว่าเขาแคกไหมนะครับ balance ก่อนนะครับ นะครับ ขอใช้งานปกติ อ่า ไม่มีข้อแคกนะครับเนี่ยครับ ไม่มี ไม่มีข้อแคกนะครับ นะครับเสียงดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น mix ของ SoundBest นะครับ แปด เอ็กซ์ นะครับอ่า เอ็ม จี พี นะครับ แปด เอ็กซ์ นะครับแปด Channel นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทนะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์มีแค่ตัวเดียวนะครับ กล่องครบคู่มือครบนะครับ ของมือสองนะครับ สภาพสวยๆนะครับ ไม่เคยนะครับ ผ่านการหนักมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็กิ๊กๆนะครับ ไปใช้งานนะครับ รับงานได้ขี้แตกขี้แตนนะครับ อีกเยอะนะครับ รับงานได้เยอะนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ สามพันแปดร้อย บาท มีเอฟเฟกต์แล้วก็บลูทูธต่างๆนานานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ผ่านมาก็แวะเข้ามาชมน้ำเสียงได้นะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับพี่ๆที่ต้องการนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามอ่าปรึกษาก่อนนะครับ โทรเข้ามาได้นะครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ